ใต้ร่มยางสัปดาห์นี้จะพาไปชมเกษตรกรสวนยางท่านหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งได้นำคำแนะนำของสถาบันวิจัยยางกรมวิชาการเกษตรไปปฏิบัติอย่างถูกวิธีจนทำให้สวนยางของเขาในวันนี้มีผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพค่ะ
เดิมทีนะผมก็ทำไร่อ้อยอยู่นะครับ ก็ ในส่วนของไร่อ้อยเนี่ยมันก็จะมีปัญหา เรื่องแรงงาน ก็เลยพยายามหาอาชีพใหม่ที่จะ สะดวกสบายขึ้น ก็มองเห็นยางพารานี่แหละ ก็เลยลองเปลี่ยนมาดูแล้วเราก็ไม่ได้ทำทีเดียวทั้งหมดนะเราค่อยๆเปลี่ยน ครับแล้วต่อมาเราก็ได้ศึกษา จากสถาบันวิจัยยางนะ ได้มีพันธุ์ยาง RIT 251 เป็นยางพันธุ์ที่สถาบันวิจัยเนี่ยได้ แนะนำให้เกษตรกรปลูกถ้าพูดถึงเรื่องพันธุ์ยางนะ ถ้าเป็น 251 ที่ผมปลูกอยู่นี่นะ 251 ที่ปลูกเริ่มแรก 10 ไร่เนี่ยนะก็ผลผลิตเนี่ยผมจะลำดับให้ฟังว่าปีที่1นะครับเราได้ 300นะครับปีที่2เนี่ยเราได้ 450ปีที่3เนี่ยเราได้ 580 แล้วก็ปีที่4เนี่ยได้ 630 แล้วก็ปีที่ 5 ปีที่แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ย658 กิโล แล้วคาดว่าปีนี้น่าจะเกือบถึง 700 นะดีไม่ดีก็อาจจะ 700 เพราะว่าเราดูตามตัวเลขเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแล้วผลผลิตสูงขึ้นเรื่อยๆคือการที่จะให้กรีดให้ได้ตามมาตรฐานของสถาบันวิจัยยางนะครับก็คือ ปลูกอย่างน้อยก็ 7 ปีนะครับให้ได้เส้นรอบวงเนี่ย50 เซนนะครับเมื่อเรากรีดแล้วก็จะได้ผลผลิตสูงตามมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็มันจะส่งผล ถึงวงจรของยางของเราด้วยคือเราจะกรีด ได้ยาวขึ้น ถ้ากรีดต้นเล็กเนี่ยวงจรของยางเนี่ยก็จะสั้นลง นะครับแล้วก็ อาการเปลือกแห้งก็จะสูงกว่าไอ้ต้นที่กรีดต้นเล็กเนี่ยก็จะมีอาการเปลือกแห้งนี่สูงกว่าต้นที่เรากรีดได้ขนาดคือ 50 เซนติเมตร ต้องขอขอบคุณสถาบันวิจัยยางนะครับที่เป็นแหล่งสถาบันที่ให้ความรู้ด้านยางพาราโดยตรงกับเกษตรกรนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้นะครับตามศูนย์เรียนรู้ต่างๆของสถาบันวิจัยยางที่ได้ก่อตั้งขึ้นในหลายจังหวัดอย่างที่บุรีรัมย์ก็มีที่ ก็มีศูนย์เรียนรู้ครับก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับไม่ว่าเราอยากจะส่งคนไปอบรมการกรีดยางการติดตายางนะครับแล้วก็หรือหลักสูตรที่มีการปลูกสร้างสวนยางซึ่งโดยเฉพาะเกษตรกรรายใหม่ๆที่ยังไม่ค่อยมีความรู้ก็เข้าไปศึกษาหาความรู้ได้นะครับต้องขอขอบคุณสถาบันวิจัยยางไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับผม